โอ๊ย
โอ้ นี่ โอ
อืม้
นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยย่อยสดๆเลยนะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ โอ้เนี่ย ย่อยสดๆเลย
อื้อหือ
แซ่บแท้ แต่ว่ากะทิ สีแบบว่า โหดแน่จังหน่อยพี่น้อง
อืม
โอ้
อืม
โอ้แตกปังๆดีเลยเนาะ พูดนะพี่น้องมึง มา ไล่แตกยาวๆเลยพี่น้องเลย
อื้อหือ
โอ้
ไข่ว่า
โอ้โห อ่อนตอนเนี่ยน้อง กินบาเซียวครับ โอ้โห พี่น้องเบิ่ง คักบ่บัดนี้
กล่องแตกซะเนาะ คุ้มบ่เนาะ
พี่น้องเบิ่ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
คุ้มบ่เนาะคุ้มบ่เนาะ
คุ้ม เนาะ โอ้
นี่หยังเหรอ
ก็ออกง่ายเลยเนี่ย แล้วแต่ที่ออกง่ายบ่ออกง่าย แล้วตัวก็ออกง่ายเท่าไหร่เนาะ เอ้า
เอา
ไม่ได้หยังอยู่ไปก่อนมัวไปธุระพี่น้อง
เอา ไปง่ายพวก
มันก็ง่าย เนี่ย โอ้ นะ ง่ายดีแล้วยังบ่ฟง ฟงพี่น้องคุณสีดาดาแล้วปันนี้
ป้ากินอ่ะ
แซ่บๆพี่น้อง ครับ
ป้า อร่อยจริงๆ
โอ้ เอาไปเลือกแกเอง เอาป่ะ
อิ่ม อิ่ม
อิ่ม นั่งเบิ่งก่อนเด้อ
ดูว่าโอ้โอ้ย
เจอหมดเลยอ่ะ
ตัวลูกโทษโทษ อ๋อ
ถึกดาถึกดาลูกจ้า เต็มหน้าร้าน
ของแสบลูกของแสบ ของแสบ
แซ่บแล้วลุงกินเนาะ
โอ้
โอ้
โหลงสิปันเนี่ย โอ้ยเต็มๆเลย สุดยอดเลย พี่น้อง ปาดโจกหอย
ลุงต้องว่าเต็มซื่อ
หอยแครงโจกออกมางัดออกมานี่เออนี่เห็นไหมเฮ็ดอุปุนี่
อ่า โอ้ย
แซ่บๆพี่น้อง มาพี่น้องเดี๋ยวมันสิลุยเด้อ ตั้งแถวอยู่นี่
บ่นังจ่าสีเฮ็ดคือลุง
มาพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ต้องใส่แห้งในจังหน่อยนี่เอ็ดคือลุงมาจ้า มาครับพี่น้องมาครับ